คุณก๊อฟครับ การที่เรตติ้งรายการของคุณเนี่ยขึ้นสูงสุด 3 สัปดาห์ติดต่อกัน คุณรู้สึกไงบ้างครับ
จริงๆต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมยึดมั่นมาตลอดเนี่ยก็คือความจริงและก็คุณภาพของการนำเสนอข่าว เราไม่ใช่แค่สื่อนะครับ แต่เราคือกระจกที่สะท้อนสังคม
การที่คุณยืนหนึ่งได้นานแบบนี้ แสดงว่ามีอะไรที่พิเศษใช่ไหมคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง และผมก็ไม่เคยปล่อยให้มาตรฐานผมตกลงนะครับ <sighs> นี่แอปเปิล ผมสัมภาษณ์จนคอแห้งแล้ว น้ำสักหยดผมยังไม่ได้กินเลย
ขอโทษค่ะคุณก๊อฟรอสักครู่นะคะ
นี่มันน้ำเย็นนี่ ผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าผมกินน้ำอุณหภูมิห้อง ถ้าทำงานแบบนี้เนี่ย คงทำงานได้อีกไม่นานนะ
เดี๋ยวไปเตรียมมาให้ใหม่นะคะ
คุณเบลมาถึงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ แขกคนสำคัญนี่ แล้วนี่เพิ่งมาเหรอ เป็นนักแสดงใหม่เนี่ย มีสปิริตบ้างไหม
จริงๆ คุณเบลมาถึงนานแล้วค่ะ แค่รอให้คุณค่ะ
ก็ผมบอกแล้วไง ว่าผมไม่จำเป็นต้องรอใคร เป็นนักแสดงใหม่เนี่ย ต้องมายืนร้องแต่แรก
คุณเบลเชิญทางนี้
นี่จะเติมอะไรนักหนาเนี่ย ปัดจนหน้าผมจะพังอยู่แล้ว
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สูทคุณก๊อฟนี่เนื้อผ้าดีมากเลยนะคะ ใส่แล้วดูมีภูมิฐานมากเลยค่ะ
คุณก็ลองมีเทสในการแต่งตัวบ้างสิ สคริปต์แบบนี้เนี่ย เก็บไว้ให้เด็กป .4 เถอะ สำหรับแขกรับเชิญคนนี้เนี่ย ไม่ต้องมีสคริปต์หรอก เพราะผมตั้งใจถามอยู่แล้ว
เตรียมตัวนะคะ จะเข้ารายการแล้วค่ะ
จะบอกอะไรให้รู้นะ ถ้าอยากอยู่วงการนี้นานๆเนี่ย เรื่องการแต่งตัวเป็นเรื่องส่วนตัว แต่มีมารยาทบ้าง
โอเคค่ะ 5 4 3 2
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนในไลฟ์ด้วยนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ และวันนี้เนี่ยผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษ ที่เขาเพิ่งมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับผมกับเรื่องข้างบ้าน มาพบกับคุณกชเบลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีใจมากๆเลยนะครับได้เจอคุณกชเบลตัวจริงสวยมากๆ
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะได้มาออกรายการชื่อดังเลยแล้วก็คุณก๊อฟตัวจริงหล่อมากค่ะ
คุณก็แซวเกินไปผมเขินแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าเรามาคุยถึงโปรเจกต์งานของคุณดีกว่านะครับผมคือผมก็เห็นว่านักแสดงในวงการเนี่ยก็มีชื่อเสียงแล้วก็เก่งมากๆด้วยทำไมผู้กำกับถึงเลือกคุณล่ะครับ
ค่ะ ก็ต้องยอมรับค่ะว่า เราใหม่มากๆจริงๆค่ะแต่ว่าตัวเบลเองก็เต็มที่กับภาพยนตร์เรื่องแรกนะคะก็ใส่สุดแล้วก็เกินร้อยมากๆค่ะคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะคะที่ผู้กำกับตัดสินใจเลือกเบลก็ขอบคุณมากๆค่ะแล้วเราก็ตั้งใจแล้วก็ทุ่มจริงค่ะ
โชคดีเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะสร้างรายได้ได้จริงๆเหรอครับเพราะว่าตัวคุณเองก็มีแฟนคลับไม่ได้มากมายด้วยอันนี้ผมเจอคอมเมนต์มาจากโซเชียลนะครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าทางทีมงานนะคะเราทุกคนเลยตั้งใจแล้วก็รวมพลังกันจริงๆค่ะเต็มที่แล้วก็ใส่สุดสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆจริงๆก็ต้องบอกว่ามีแฟนๆที่เคยฟังพล็อตภาพยนตร์เรื่องนี้มาบ้างแล้วนะคะสำหรับเรื่องข้างบ้านก็พล็อตเรื่องก็เข้มข้นมากๆค่ะ ยังไงก็ฝากกชเบลนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยคิดว่าน่าจะได้แฟนคลับเพิ่มจากเรื่องนี้ค่ะ
ก็ฝากด้วยละกันนะครับเพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะมือใหม่ด้วยนะฮะเอาละฮะแล้วอยากรู้เหมือนกันครับว่าการที่คุณเนี่ยได้เดินทางมาสู่เส้นทางการเป็นนักแสดงเนี่ยคุณคิดว่าคุณมาด้วยฝีมือหรือว่ารูปร่างหน้าตาครับ
เชื่อว่าที่เบลมายืนอยู่จุดนี้ได้เนี่ยเบลไม่ใช่เพราะว่าฟลุกหรือว่าหน้าตาอย่างแน่นอนค่ะก็อยากฝากให้คนดูทุกๆคนนะคะตัดสินเบลจากการกระทำด้วยนะคะ แล้ว คุณก๊อฟล่ะคะคิดว่าตัวเองจะยืนอยู่ที่นี่ได้อีกนานแค่ไหนคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับบทสัมภาษณ์ของคุณกชเบลแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ครับ นี่ กล้าถามคำถามนั้นกับผมได้ยังไงฮะ เพิ่งเข้ามาวงการหัดปากดีแล้วเหรอ
เบลขอโทษจริงๆค่ะคือเมื่อกี้เบลไม่ได้ตั้ง
หุบปากไปเลย ที่มาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยเพราะโชคหรอกนะไม่ใช่เพราะฝีมือ
คือ
คุณก๊อฟแย่แล้วค่ะไมค์ยังเปิดอยู่ตอนนี้คนในไลน์ได้ยินหมดแล้วค่ะ
นี่ ฝีมือพวกมึงใช่ไหม นี่เป็นแผนพวกมึงใช่ไหม มึงคิดจะทำลายกูใช่ปะ ไอ้พวกพนักงานส่งปก
โอเคได้ค่ะสักครู่นะคะบอสได้ค่ะ คุณก๊อฟคะพอดีบอสอยากคุยด้วยค่ะ สักครู่นะคะ
ผมไม่เคยคิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นคนนิสัยแบบนี้ ผมนั่งฟังคุณในไลฟ์ผมรู้แล้ว ว่าท่าแท้ของคุณเป็นยังไง นับจากนี้ไป คุณไม่ต้องมาทำงานกับพวกเราแล้ว ผมขอปลดคุณออก
อะไรนะครับ จะปลดผมเนี่ยนะ มึงคิดดีแล้วใช่ปะที่จะปลดกูอ่ะ กูบอกไว้ก่อนเลยนะว่ากูไม่ง้อ ได้ มึงจำไว้เลยนะ รายการเนี้ยเจ๊งแน่ถ้าไม่มีกูอ่ะ โหย
พี่เบลโอเคไหมคะ นี่แหละแกปลาหมอตายเพราะปาก
คุณก๊อฟคะคุณก๊อฟคือ เมื่อกี้เบลไม่ได้ตั้งใจนะคะ
อะไรของเธอเองเนี่ยทั้งตัวซวยไปไหนก็ไปไป
คุณก๊อฟใจเย็นก่อนค่ะ เข้าใจค่ะคุณก๊อฟเป็นใครใครก็อารมณ์เสียทั้งนั้นแหละเจอแบบนี้แต่ว่า คือเบลแค่จะมาตอบคำถามที่คุณก๊อฟถามเบลทิ้งไว้ในรายการเมื่อกี้แค่นั้นเองค่ะ
คำถามอะไร
ที่คุณก๊อฟถามเบลว่าเบลจะอยู่ในวงการนี้ได้อีกนานแค่ไหนเนี่ยตอนนี้เบลว่าเบลมีคำตอบแล้วล่ะค่ะ ว่า น่าจะอยู่ได้นานกว่ามึงแน่ ตอนแรกคิดว่าจะหมดอายุช้ากว่านี้ ที่ไหนได้ ไปซะละ
เจฟ ตอนพักเบรกโฆษณาไม่ต้องปิดไมค์คุณก๊อฟนะ
<laughs>
อีเด็กเป็ด
ไม่ต้องมาด่าหนูหรอกค่ะ เก็บแรงที่เหลือเนี่ย เอาไว้หางานทำใหม่
ไปน้องเบลนักข่าวเราสัมละ
ค่ะ <laughs> อ๋อ วงการมายาก็เงี้ย สวัสดีค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าหนังที่
<laughs>